สำหรับ quest นี้นะคะก็จะเป็น quest แรกที่เป็น stage ที่ 1 ของ Epic Quest ในสัปดาห์ที่ 1 อันนี้ Shotgun Eliminations เพื่อนๆจะต้องฆ่าคนด้วยปืนลูกซองจำนวนทั้งหมด 3 คน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นในตาเดียวกัน เมื่อเพื่อนๆทำเสร็จแล้วนะคะ ตาต่อไปก็จะสามารถทำ stage ที่ 2 ได้ เราสามารถใช้ปืนอื่นยิงให้เขาล้มก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยใช้ลูกซองซ้ำจนกว่าเขาจะตายนะคะ หรือจะไปเล่นในทีม Rumble ก็ได้ค่ะ เพราะว่าในทีม Rumble เนี่ยเรามีโอกาสที่จะตายเกิดตายเกิดได้ค่อนข้างบ่อยค่ะ สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และอยากจะช่วย support กันผ่านการซื้อสินค้านะคะ ก็ไปที่ Item Shop จากนั้นดูที่ขวาล่างตรง Support a Creator กดไปเลยค่ะ พอกดแล้วนะคะ มันก็จะมีกล่องข้อความขึ้นมาให้ใส่โค้ด ก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็นโค้ดของไซนะคะ จากนั้นก็กด Accept ได้เลยค่ะ พอกดแล้วเนี่ยทางด้านขวาล่างของเพื่อนๆก็จะขึ้นเป็นชื่อไซเหมือนกัน หรือว่าก่อนที่จะซื้อสินค้ามันก็จะบอกอยู่นะคะว่ากำลัง support ใครอยู่ค่ะ